ถ้าเกิดว่าเห็นข้อผิดพลาดทางหม้อทางไฟฟ้าการใช้อะไรเงี้ยขอให้แบบว่ามาตรวจสอบให้ชาวบ้านตามดำเร็วๆหน่อยค่ะไม่ใช่ว่าปล่อยให้ไว้นานขนาดนี้จนเราเสียเยอะแยะ
ครับก็ มีการร้องเรียนไฟแพงนะครับตั้งห้าหมื่นกว่าบาทเนาะ
ครับ
จากสาเหตุไฟรั่วนะครับก็ทางไฟฟ้าก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็ได้สอบได้ตรวจข้อเท็จจริงเบื้องต้นเนาะบิลค่าไฟขึ้นผิดปกติในเดือนแรกเดือนกุมภาเนาะ
ครับ
ก็ ไอ ไม่ได้ออกบิลก็ ออกบิลเปล่าไว้ ว่าให้ให้ผู้ใช้ไฟไปติดต่อที่สำนักงาน
ครับ
แต่ว่าทางผู้ใช้ไฟก็ไปทำงานที่พัทยาก็ไม่ได้มาติดต่อนะครับ
ครับผม
แล้วทาง ตัวแทนเอาซอสจดหน่วยก็ได้แจ้งทางพนักงานบัญชีให้ไปตรวจสอบมิเตอร์แจ้งทางช่างไปนะครับ
ครับ
ก็ทางช่างก็อาจจะมีงานหลายอย่างบริเวณกว้างไกลก็อาจไปดูแลไม่ทั่วถึง
ครับ
ก็เลยปล่อยบิลออกมาในเดือนแรกเดือนที่สองก็ได้ แจ้งซ้ำอีกให้ไปตรวจสอบอีก
อืม
ก็ยัง ไม่ได้ไปอีกเนาะ
อืม
ก็เลยไฟก็รั่วอยู่อย่างนั้นนะครับก็เลย ค่าไฟก็เลย รั่วอยู่สองสามเดือนเนาะ ก็เกือบหมื่นหน่วยก็ประมาณห้าหมื่นกว่าบาทนะครับ
ครับ
แล้วตอนนี้ทางช่างเราก็ได้ไปถอนมิเตอร์ถอนขึ้นคลังมาแล้ว
ครับ
ตอนนี้ก็ หยุดรั่วแล้ว
หยุดตัวแล้ว
ครับ
ครับ
แล้วก็ทางไฟฟ้าก็จะได้ ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงว่ามันเกิดเหตุตรงไหน
อืม
ล่าช้าตรงไหนเพื่อ
อืม
หาทางเยียวยารับ ช่วยเหลือผู้ใช้ไฟนะครับข้อเท็จจริงหาทางเยียวยา
ครับ
ไม่ให้ลำบากไปถึงห้าหมื่นหรอกอาจจะบางส่วน
อืม
ตามสมควรนะครับเรื่องจดหน่วยเอาซอสก็ได้กำชับว่าให้จดจริงจด ใช้ความแม่นยำในการจดหน่วยนะครับ หากกรณีหน่วยเกิด เยอะๆขึ้นผิดมากผิดปกติ ก็ให้ตรวจสอบ โดยเร็วนะครับรีบรายงานมาแล้วก็กำชับให้ไปตรวจทางช่าง มันจะมีบัญชีกับช่างเนาะเขาประสานกันบัญชีแจ้งมาทางช่างก็ต้องรีบไปดูกรณีดูสภาพบ้านเรือนแล้วไม่น่าจะขึ้นเยอะขนาดนี้ก็ต้องมีเซนส์ในการตรวจสอบนะครับย้ำเตือน ทางเอาซอสจดหน่วยจดแจ้งนะครับให้ดูแลพิเศษกรณีขึ้นเยอะผิดปกติ
แต่ว่าใช้อารมณ์ตอนผู้ใช้ไฟเข้าไปในสำนักงานของการไฟฟ้าส่วนส่วนภาคอำเภอบ้านผือนะครับ ท่านท่านได้ทราบเรื่องนี้ยังครับ
อืม เออก็ได้ทราบ เบื้องต้นแล้วนะครับว่ามีการท้าทายการ
ครับ
ให้ไม่แคร์ไม่อะไรให้ไปร้องเรียนได้ทุกที่ยังไงก็ต้องจ่ายอย่างนี้ก็ต้องขออภัย
อืม
ที่อาจจะพูด แรงไปหน่อยเนาะทางท่านผู้จัดการบ้านผือก็ จะได้กำชับตักเตือนให้
อืม
ใช้ความใจเย็นยับยั้งชั่งใจในการพูดการจาเนาะ
ครับ
ให้ถือผู้ใช้ไฟเป็นพระเจ้าของเราเป็นลูกค้าเราครับก็จะได้ตักเตือนทาง
ครับ
ผู้จัดการบ้านผือเนาะให้เพลาๆลง
ครับ ครับ
เรื่องการพูดจา